ช่วงสกู๊ปสังคมธุรกิจนะครับ วันนี้ไปดูงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันดูครับ
ยกระดับนักออกแบบและวงการแฟชั่นไทยสู่เวทีระดับโลกด้วยการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งานนี้กระทรวงอุตสาหกรรมเล็งเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยที่มีการเติบโตและขยายตลาดเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่เมื่อปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมแฟชั่นสร้างรายได้จากการส่งออกได้ถึง หกจุดสอง แสนล้านบาท และก่อให้เกิดการจ้างงานกว่า สองจุดสอง ล้านคนจึงวางแนวทางการพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยให้เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โครงการนี้ประกอบไปด้วย สาม กิจกรรมหลักได้แก่ แฟชั่นเทรนด์ สองพันสิบหก การสัมมนาแฟชั่นเทรนด์จำนวน แปดร้อย คน เพื่อสร้างความรู้และทักษะการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมแฟชั่น ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ผ่านการจัดสัมมนาใน ห้า หัวเมืองใหญ่ทุกภูมิภาค กิจกรรม Fashion Designer Creation สองพันสิบห้า ที่เน้นสร้างนักออกแบบในอุตสาหกรรมแฟชั่น สองร้อย คน ด้วยการพัฒนาศักยภาพการประยุกต์ใช้ความคิดสร้างสรรค์ จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น จากการใช้แนวคิดในการออกแบบ สี่ ธีม เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด โดยกิจกรรม Thailand Innovation Awards สองพันสิบห้า เป็นการจัดประกวดการออกแบบแฟชั่น เพื่อสร้างการรับรู้ และเสริมภาพลักษณ์ของงานออกแบบแฟชั่นไทย จากการเฟ้นหานักออกแบบรุ่นใหม่ที่นำแรงบันดาลใจในหัตถศิลป์ มาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นนวัตกรรมแฟชั่นระดับโลก งานนี้เปิดกว้างให้ทั้งเจ้าของธุรกิจ designer นิสิตนักศึกษา และผู้สนใจ โดยสามารถดาวน์โหลดใบสมัครและเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฟชั่นเทรนด์ ขีดกลาง ดี ไอ พี ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ไอ เอฟ เอ ขีดกลาง อวอร์ดส์ ดอท เน็ต
แฟชั่นเทรนด์เป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นแนวทางให้นักออกแบบนั้นเนี่ยไปพัฒนา ตามเอกลักษณ์ตามแนวของตัวเองเพื่อสร้างสรรค์แฟชั่นออกมาสู่ผู้บริโภคให้สอดรับกับรสนิยมนะครับ ในส่วนที่สองนั้นที่เรียกว่าเป็นโครงการ สร้าง นักออกแบบในอุตสาหกรรมแฟชั่นนั้นเป็นการเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็น นักออกแบบที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมที่อยู่ในภายใต้ห้องเสื้อแบรนด์ต่างๆนะครับเอามาพัฒนาเมื่อได้แบบแล้วเนี่ยต้องไปเชื่อมโยงกับ ผู้ผลิต เพื่อจะผลิตชิ้นงานออกมาไม่จะว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มไม่ว่าเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นเครื่องผลิตภัณฑ์เครื่องหนังต่างๆนะครับส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยเน้น นักออกแบบรุ่นใหม่ๆเพื่อ สร้าง คลื่นลูกใหม่ขึ้นมาในวงการแฟชั่น
ว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยเนี่ยรวมถึงตั้งแต่ สิ่งทอเครื่องนุ่งห่มไปจนถึงอัญมณีเครื่องประดับและเครื่องหนังรวมกระเป๋ารองเท้าเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยก่อให้เกิดรายได้การส่งออกเนี่ยรวมๆแล้วเกือบเจ็ดแสนล้านบาทนะคะมีการจ้างงานในอุตสาหกรรมนี้ถึงสองล้านคนถือเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญอุตสาหกรรมหนึ่งของประเทศไทยเรานะคะเพราะฉะนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมจึงเร่งที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ในหลายๆด้านตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะคะคือวัตถุดิบนะคะไปจนถึงผู้ประกอบการและในวันนี้เนี่ยบุคลากรด้านออกแบบก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะคะส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยนะคะที่จะต้องเน้นในการพัฒนาต่อไปนะคะ